ครับสวัสดีครับผมก๊อฟ MC999 นี่เลยมาหน้าเต็นท์เลยครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ว่างมาถ่ายคลิปให้ผู้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้นี่รถใหม่ๆเข้ามาเพียบเลยเดี๋ยวมีเวลาก๊อฟจะเอารถมาให้ผู้พี่ๆได้รับชมกันนะครับฝากไปด้วย MC999 ลำลูกกาคลอง7นะครับผมเดี๋ยวก๊อฟจะพาพวกพี่ๆไปรับชมนี่ มาเดี๋ยวไปชมต่อเลยครับผม ครับนี่ต่อเลยนี่รีโวปี 2020 เลยนะครับผมนี่ตัวนี้จะเป็นตอนเดียวเครื่องยนต์ 2.8 ดำนะครับสำหรับคนที่หารถใช้งานดำบรรทุก ดงลุกดินหรืออะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก๊อฟจัดมาให้แล้วนี่รถสวยๆงามๆเลยนะครับผมนี่ดำ แจม ลูกค้าท่านใดสนอกสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ MC999 ลำลูกกาคลอง7วันนี้ก๊อฟว่างนิดหน่อยก็เลยเอามารีวิวคร่าวๆให้พวกพี่ๆได้รับชมกันนี่เลยสวยงามมากดำสำหรับที่คนใช้งานจริงๆนะครับผมขึ้นลงได้ปกติ สวยวิ่งน้อยนะครับวิ่งอยู่ 20,000 กว่ากิโลดำนี่เพลาลอยนะครับมีให้ครบ นี่เลยเอาไว้ถ่ายดูใกล้ๆเลยนี่ดำ ได้เพลาลงเพลาลอยครบนะครับผมคันนี้ นี่เลย ไมล์ ภายในไมล์อยู่ 29,000 นะครับผมแอร์แบ็ก3ใบนะครับผมนี่1ใบ ข้างล่างอีก1ใบนะครับแล้วคนนั่ง นี่1ใบภายในนี่สวิตช์ไว้ดัมรถนะครับผมนี่ ตัวนี้สวยงามมากเครื่องยนต์ 2.8 นะครับ5เกียร์นะครับผมถ้า 2004 จะเป็น4เป็น6เกียร์ นี่เลยมีหมวด Eco Power นะครับผม รถสวยๆงามๆนึกถึง MC999 เชื่อใจก็ครับเดี๋ยวก็พาหารถแจ่มๆสวยๆอย่างนี้มาให้ ราคา เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูก่อนแป๊บหนึ่ง นี่เลย สวยจัดรถวิ่งอยู่ 29,000 นะครับพี่นี่ แจ่มๆ นี่เลยสวยๆงามๆ Airbag ABS มีให้ครบนะครับผมเครื่องยนต์สวยๆงามๆเลยนี่ ไล่ สวยแจ่ม นี่นะครับ สนอกสนใจติดต่อสอบถามมาได้นี่เลยนำราคารถอยู่ที่ปี 19.20 นะครับผมราคารถอยู่ที่ 599,000 บาทสนอกสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับเบอร์มีนี่เดี๋ยวจัดให้ครับก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ก๊อฟด้วยนะครับ มา ไปต่อรถมีหลายตัวนะครับ ตอนเดียวก็มีหน้าใหม่ล่าสุดเพิ่งเข้ามานะครับเนี่ย ไททัน มีครบนะครับพี่สนอกสนใจติดต่อสอบถามมาได้นี่หลายตัวนี่กำลังไลฟ์สด ให้ลูกค้าฝากไปดูในเพจก็ได้นะครับตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่สวยๆงามๆ หากพี่ๆท่านใดสนอกสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ มีหลายคันนะครับที่ก๊อฟยังไม่ได้รีวิวเพราะว่า ยังไม่มีเวลานะครับข้างหลังก็ทำสวนอยู่ ก็เลยไม่มีที่รีวิวให้ มานี่เดินข้างล่างเลยนี่ MC999 ลำลูกกาคลอง7นะครับผมฝากพี่ๆด้วยนะครับผมสนอกสนใจติดต่อสอบถามมาได้ นี่เขาพามาเลยหน้าเต็นท์เลยนี่ เรื่องราคารถหรือสนอกสนใจตรงไหนทักมาได้เลยนะครับว่าดูรุ่นไหนราคารุ่นไหนยังไง เดี๋ยวก๊อฟจะมารีวิวเป็นคันเพราะบางคันคันนี้ยังไม่ได้รีวิวอะไรอย่างเงี้ยหลายคันเลยนะครับผมนี่ พนักงานไลฟ์สดอยู่นี่เป็นไง ฝากด้วยนะครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับผมนี่ ไม่หลายคันให้เลือกสรรเยอะแยะไปหมดข้างในข้างนอกรถเข้ามาใหม่เพียบ ฝากด้วยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากวันนี้มาคลิปสั้นๆเดี๋ยวจะหารถมารีวิวให้สวยๆงามๆทุกคลิป ก็ขอบคุณมากครับพี่ๆที่สนอกสนใจติดตามผมขอบพระคุณมากเลยเดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ครับท้ายคลิปนี้ว่า เราคัดรถเชื่อใจก๊อฟได้ เดี๋ยวรถอยู่หน้าเต็นท์ มานี่เบอร์โทรติดต่อก็ตามนี้เลยครับพี่ ใจติดต่อสอบถามมาได้เบอร์นี้เลย add ไลน์มาได้นะครับ ก็ทักทายมาได้เบอร์โทรมีให้พร้อม เราคัดรถแต่สิ่งดีๆมาให้พวกพี่ๆได้รับชมกันก็ไม่มีอะไรมากครับก็ มาแค่นี้ครับเดี๋ยวไปทำงานต่อเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังแต่ละคันแต่ละคันครับ ครับสวัสดีครับ
ถึงอยากให้พี่ๆนะพี่จอยอยากให้พี่ๆเห็นที่อยากได้รถมือสอง เข้ามาหา MC หน่อย มาดูคุณภาพมาดูราคาก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถมือสอง อยากให้มา
อยากให้มาแบบว่าให้พวกเราได้เปิดก่อน
เพราะเรามีของ
ใช่
แล้วกลับไปบ้านที่ตัดสินใจง่ายมากในการซื้อรถมือสอง
อ่า
เนี่ยอย่างคันนี้ 2020 9,600 โลเหรอ
ค่ะ โอ้โห ใช่ค่ะพี่ต่อย
ใช่ไหม ใช้งานมาแค่นี้ MC ขายแค่
459,000 บาทค่ะ
น่าเห็นไหมครับพี่ 459,000 บาท
9,000 บาท
ที่ได้รถจดทะเบียน 2020 ไม่ถึง
ค่ะ
10,000 โล และดูที่สภาพที่โอ้โหครับแก้ว
ครับ สวัสดีครับ จบราคาฝากติดตามให้ก๊อฟด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับ สนอกสนใจก็ทักทายมาได้ ชอบรถรุ่นไหน เดี๋ยวก๊อฟมารีวิวให้พวกพี่ได้รับชมกันครับ สวัสดีครับผม
ไม่ติดแม้กระทั่งค่าดำเนินการ